เป็นนาฬิกา Rolex Oyster สีน้ำเงินแดงนะครับ ก็เลยทักไปถามน้องเขาเลยครับว่าน้องได้มาจากไหนครับของแท้เหรอของพี่สาวนะอยู่ที่เยอรมันเนี่ยถ้าพี่จะเอาสามารถโอนจองได้เพราะของมาถึงหนองคายแล้วผมก็นัดรับให้พี่มารับของมีคนมาซื้อไปแล้วนะครับแล้วไม่ใช่ซื้อธรรมดานะมีคนมาขอปิดไปในราคา หกแสน น้องเขาตอบมาว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคานาฬิกาถ้าพี่อยากได้พี่ก็หาซื้อกับคนอื่นแล้วกันผมขอบล็อกแล้วครับ สวัสดีครับผมดำครับพบกับรายการโกงไหมครับอีกรอบหนึ่งนะ อี พี นี้นะครับผมจะบอกว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมโดนมาเลยหลายๆคนน่าจะเคยซื้อขายของผ่าน Facebook ใช่ไหมครับการซื้อขายของผ่าน Facebook เนี่ยมันมีส่วนที่เป็นช่องโหว่นะครับตรงจุดที่เวลาที่เราไม่ได้นัดดูสินค้าคือถ้านัดดูสินค้ามันก็เป็นอะไรที่ปลอดภัยใช่ไหมดูสินค้าเสร็จเราก็เอาของมาแล้วก็จ่ายตังค์นะแต่ในกรณีที่คนขายเขาอยู่ไกลอ่ะเราจะต้องทำการโอนเงินก่อนเพื่อที่จะให้ของถูกส่งมาใช่ไหมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับแต่ละคนก็โดนกันไปเยอะซึ่งมันจะน่ากลัวมากเลยนะครับถ้าเป็นของที่มีมูลค่าราคาแพงซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยมันคือของราคาหลักแสนครับ ผมบอกเลยว่าบางอันเป็นล้านอะซึ่งกรณีนี้ครับเป็นเคสที่ผมเจอมากับตัวเลยมันคือมิจฉาชีพหลอกขายนาฬิกา Rolex เรื่องราวทั้งหมดนะครับมีอยู่ว่าผมเนี่ยอยู่ในกลุ่มซื้อขายนาฬิกานะในกลุ่มนาฬิกาเนี่ยก็จะมีคนมาซื้อขายนาฬิกาซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้แพงมากหรอกครับราคาหลักพันหลักร้อยอะไรเงี้ยมีคนโพสต์อยู่เรื่อยๆนะอ่าปะปายกันไปนะอยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งครับมาโพสต์ขายนาฬิกา Rolex ซึ่งมันจะไม่น่าแปลกตรงไหนหรอกแต่มันแปลกอยู่หลายจุดเลยตรงที่หนึ่งนะครับนาฬิกา Rolex ในรูปอ่ะคือดูยังไงก็เป็นของแท้ไปสำหรับคนที่เล่นนาฬิกานะก็จะรู้ว่าเป็นของแท้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะเขามีใบรับประกันนะครับมีกล่องมีทุกอย่างที่เป็นของแท้เลยแหละแล้ว serial number เนี่ยก็คือตรงกับของจริงครับนี่คือนาฬิกาเรือนแรกที่เขาโพสต์ขายนะครับนาฬิกา Rolex Oyster นะครับสีเขียวหรือที่เรียกกันว่า Hulk นี่แหละ The Hulk อะตัวนี้เขาขายกันอยู่ที่ราคาประมาณ สี่แสนถึงหกแสน นะครับเวลาที่มา resale ขายกันใน Facebook อะแต่ชายคนนี้ครับโพสต์ขายในราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนี่นะครับเขาเขียนว่าปล่อย สองแสนหนึ่งหมื่น บาทใครจองก่อนคนนั้นได้หนองคายนั้นรับได้อ่ะผมเห็นแล้วมันแบบเฮ้ยมันมีอยู่ว่าราคาเนี้ยหนองคายผมก็คิดแล้วเอ้ยถ้าหนองคายอ่ะนัดรับได้อ่ะผมพร้อมที่จะบินไปเลยนะเพราะว่าคิดในใจแล้วแม่งสองแสนนะสองแสนหนึ่งผมซื้อเสร็จหิ้วกลับมาขายที่กรุงเทพได้สี่แสนเลยกำไรน่ะเนาะความโลภเริ่มเกิดขึ้นในหัวผมแล้วอ่ะผมก็เลยทำการคอมเมนต์ไปว่าสนใจครับปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมนต์ไม่ได้ครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ <laughs> ผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนเป็นกลุ่มที่แบบอยู่ๆมันก็เด้งขึ้นมาไหมโดยเขาใช้ Facebook ชื่อว่าโอนคัมมอนตี้เนี่ยด้วยความที่ผมไปลาวมาเนี่ยนับจำนวนวันที่อยู่ที่ประเทศลาวประมาณสามร้อยกว่าวันได้ผมเห็นผมรู้ทันทีเลยว่าอันนี้คนลาวเขาก็เขียนโปรไฟล์ไว้ว่าหากคุณเกิดมาจนคุณไม่ผิดแต่สิ่งที่ผิดคือคุณเกิดมาแล้วคุณไม่ได้ทำอะไรต่างหาก <laughs> คมซะด้วย <laughs> คมจัด จะเป็น Lambo หรือว่าจะเป็นแมคลาเรนก็ไม่รู้นะ มันเป็นพันผสมระหว่างสองรุ่นเนี้ยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันเป็นรุ่นอะไรไม่รู้ แล้วก็รูปโปรไฟล์ก็คือเป็นใส่หมวกกันน็อกนะครับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ เขาเขียน status ไว้นะครับว่าถ้ามันง่ายไปหมดคงไม่เรียกว่าการใช้ชีวิตคอมคมเยอะซะด้วย ผมก็ถามไปว่าสนใจครับมีกล่องกับใบไหมกล่องกับใบก็คือหมายความว่าเป็นกล่องกับใบรับประกันว่าเป็นของแท้นะครับเขาเขียนกล่องมาว่ามีกล่องครับผมนี่มีกล่องครบครับผม ผมถามต่อนะครับว่าของแท้ไหมครับขอดู serial number ได้ไหมเขาไม่ตอบอะไรนะครับแค่ส่งรูปมาแค่นี้รูปเดิมในโพสต์เลยณตอนนั้นนะครับผมอะในใจผมอะผมคิดกึ่งๆนะเพราะว่าการที่มีนาฬิกาแพงๆขนาดนี้มาโพสต์ขายอะผมไม่อยากจะไปใส่ใจมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนหลอกไงผมก็เลยปล่อยผ่านทิ้งไปไปนั่งคิดเอ้ยไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะอีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าถูกเกินจริงเนี่ยมีโอกาสถูกโกงแล้วประมาณสามวันถัดมาครับผมก็เห็นโพสต์อีกโพสต์หนึ่งเว้ย โพสต์มาอีกแล้วเป็นนาฬิกา Rolex Oyster สีน้ำเงินแดงนะครับหรือที่เรียกกันว่าเป๊ปซี่นั่นแหละเขาเขียนว่าปล่อย สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทใครสนใจถามได้งดไปทางกรณีหนองคายนะรับได้เหมือนเดิมอีกแล้วครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็ทำการทักไปถามเพื่อนจริงๆเลยนะว่าเฮ้ยมันเป็นของแท้ไหมแล้วราคาเนี้ยมันจริงไหมเพื่อนผมบอกว่าในรูปน่ะดูรู้เลยว่าเป็นของแท้แน่นอนถ้าตามรูปนะแต่ราคาเนี้ยไม่น่าจะจริงนะอันนี้เพื่อนผมบอกมานะครับซึ่งปกติเรือนนี้เนี่ยเขาขายกัน สี่แสน ถึง หกแสน บาทนะครับแล้วแต่ปีซึ่งถ้าผมซื้อเขามา สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน อ่ะผมสามารถเดินเข้าร้านรับซื้อผมได้เงินทันทีเลย สี่แสน มันเป็นอะไรที่ถูกเกินไปอ่ะเนี่ยอย่างปีล่าสุดนะครับราคาเปิดขายกันอยู่ที่ หกแสนหกพัน บาทนะขนาดรุ่นปีใหม่ๆนะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมีจริงเหรอต้องบอกตรงๆว่าณตอนนั้นอ่ะผมเนี่ยความโลภครอบงำแล้วเพราะทุกคนลองนึกภาพดูดิซื้อตั๋วไปหนองคายไปกลับก็อาจจะประมาณ สามพัน แล้วก็จ่ายค่า Rolex เรือนนี้ไป สองแสนแปดหมื่น บินกลับมากรุงเทพยื่นเข้าร้านรับซื้อนาฬิกาได้กลับมาเลย สี่แสน กำไรทีเดียวแสนหนึ่งเหนาะๆเลยความโลภแบบเริ่มเข้าครอบงำผมแล้วตอนนั้น ก็เลยทักไปถามน้องเขาเลยครับว่าน้องได้มาจากไหนครับของแท้เหรอแล้วก็ส่งรูปไปให้เขาดูนะครับน้องคนนี้นะครับบอกว่าของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับนี่โอ้โหกูจะหลุดเลยแล้วตอนนั้นผมก็ยังเชื่อนะว่านัดรับได้ไหมเขาเขียนว่านัดรับได้นี่คือ keyword ที่ที่ผมยังไม่คิดว่าเขาเป็นมิจฉาชีพเพราะว่า keyword นี้เลยคำว่านัดรับได้เนี่ยเพราะว่าตราบใดที่ผมไปดูสินค้าแล้วผมค่อยโอนเงินอ่ะผมไม่ถูกโกงแน่นอนแล้วผมอาจจะเอาเพื่อนไปที่เก่งๆไปนั่งดูด้วยเลยถ้าของแท้ผมโอนเงินจ่ายเงินสดตอนนั้นเลยผมก็เลยยังคุยกับน้องเขาต่อตอนนั้นคือยังหลงเชื่ออยู่นะผมถามว่าได้มาจากไหนครับอ่าผมก็เลยยิงข้อความมาเลยว่าผมรู้นะว่าคุณมาจากลาวพี่ไปลาวบ่อยนะครับมีเพื่อนอยู่เวียงจันทร์เยอะถามเพราะว่าสนใจจริงๆเขาบอกว่าของพี่สาวนะอยู่ที่เยอรมันเนี่ยผมเนี่ยเป็นนายหน้าให้เขาถ้าพี่จะเอาสามารถโอนจองได้เพราะของมาถึงหนองคายแล้วผมก็นัดรับให้พี่มารับของอ่ะอันนี้เริ่มมาเข้าสู่การโอนจองละจะบอกว่าปกตินาฬิกานะครับเวลาที่เขานัดรับกันเนี่ยอย่างมากเลยคือเขาจะโอนจองกันแค่แบบไม่กี่บาทหรอกเพื่อเป็นแบบมัดจำไว้ว่าเราจะเอาจริงๆนาฬิกาแบบหกแสนเนี้ยอาจจะจองกันแค่แบบพันสองพันเพื่อมัดจำไว้แล้วก็ไปดูหน้างานไปเจอของก็ซื้อขายกันอีกทีหนึ่งผมถามไปว่าโอนจองเท่าไหร่ครับน้องเขาตอบมาว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคานาฬิกา โหอันนี้คือแบบแปลกนะครับ เพราะว่านาฬิกาที่เขาโพสต์ขายเนี่ยสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันมัดจำ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่า สองหมื่น กว่าบาทเลยนะ ผมเลยบอกเขาน้องว่าไปว่า อย่างนี้พี่ก็เสี่ยงโดนบิดอะดิ ไม่ต้องจองแล้วนะรับไม่ได้หรอ น้องเขาตอบมาว่า ถ้าพี่กลัวผมก็ผ่านได้ครับ ผมขายรถขายของที่มีราคา มีตัวตน มีเครดิต มีทุกอย่างครับ นี่คือตอบมาแบบมั่นใจอ่ะ มั่นใจว่าไม่โกงอ่ะ ถ้ากลัวพี่ก็ผ่านได้เลยนะ อะไรเงี้ย ผมก็เลยแกล้งถามไปครับว่ามีรุ่นไหนบ้าง มีโอเมก้าไหมบอกว่าพอดีของอ่ะอยู่ที่เยอรมันนะ ถ้าเกิดพี่จะเอาเนี่ยพี่ก็ต้องมัดจำตามที่ผมพูดไป แล้วพอเขาขายของมาถึงพี่ก็มารับที่หนองคายได้ พูดง่ายว่าตอนเนี้ยเขาต้องการให้ผมอ่ะมัดจำไป สิบเปอร์เซ็นต์ สองหมื่น กว่าบาท จากนั้นเขาจะบอกพี่สาวที่อยู่เยอรมันนะครับว่าเรือนนี้จะมีคนซื้อให้ส่งไปรษณีย์มานะครับจากเยอรมันมาที่หนองคาย แล้วผมเนี่ยก็เดินทางไปรับ แล้วค่อยจ่ายส่วนที่เหลือ ถ้าคิดผิวๆเผินๆก็ดูน่าเชื่อถือนะเขาก็ตอบว่าโอเมก้าก็มีนะ ผมว่าโอเมก้า Speedmaster มีไหมต้องเช็คดูก่อน ถ้าพี่จะเอาอ่าน้องอยู่เวียงจันทร์หรอ หรืออยู่หนองคาย เขาตอบมาว่าเป็นคนนครหลวงเวียงจันทร์ครับ แต่ทำงานอยู่หนองคาย เริ่มเปิดเผยมาแล้ว ไม่รู้จริงป่ะนะ เป็นคนนครหลวงเวียงจันทร์แต่ทำงานหนองคายนี่คือ มันก็ค่อนข้างแปลก เพราะว่าการจะมาทำงานที่ไทยอ่ะตามกฎหมายนะ มันต้องขอวีซ่าทำงานก่อน แต่การข้ามมาทำงานอะไรเงี้ยมันเริ่มไม่ใช่แล้ว แต่เข้าใจได้แหละ เพราะว่าตามปกติก็มีคนทำแบบเลี่ยงกฎหมายอยู่แล้ว คือนั้นตอนนั้นผมต้องการซื้อจริงๆนะ ผมพร้อมที่จะบินไปหนองคายแล้วก็ซื้อเลย ผมเลยแบบพยายามทำให้เขารู้ว่าผมคือใครไหม ผมเลยส่งคลิปให้เขาดูเนี่ยพี่คือคนนี้นะ แล้วก็ไปถ่ายคลิปที่เวียงจันทร์บ่อยด้วย ถ้าน้องโกงที่ <laughs> พี่รู้จักคนที่เวียงจันทร์บ่อยนะเขาบอกว่าคุ้นๆครับแต่ไม่เคยเห็นไม่รู้ว่าเคยเห็นคลิปอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย ผมบอกเขาไปว่าเออพี่สนใจนะ แต่ค่ามัดจำมันสูงมาก เวลาเขาซื้อขายกันอ่ะเขานัดดูของเลยไม่ต้องมัดจำอ่ะ หรือไม่ก็มัดจำพันหนึ่งหรือถึง ห้าพัน บาทได้เต็มที่อ่ะผมก็บอกเขาไปอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมเห็นน้องเขาโพสต์มาสองเรือนแล้ว ผมก็คาดการณ์ว่าเขามีหลายเรือนหรือเปล่าวะ คือในใจผมคิดว่าพี่สาวเขาเนี่ยมีแฟนเป็นคนต่างชาติแล้วแบบแอบเอาของแฟนมาขายอะไรเงี้ย เนื่องจากว่าแฟนซื้อมาเยอะเกินอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้นะครับ คือพอผมคิดว่าน้องเขามีหลายเรือนอ่ะ ก็เลยบอกไปว่าถ้าพี่ซื้อพี่ซื้อหลายเรือนเลยนะ เขาบอกว่าที่ให้มัดจำอ่ะก็เพราะว่าอยากให้มั่นใจครับ ว่าเวลาของมาถึงแล้วอ่ะคนที่เขามัดจำเขาจะเอาจริงไหม ก็คือก็งงอยู่ดีนะ ก็เข้าใจได้คือแบบมัดจำอยากให้มั่นใจว่าของมาถึงแล้วคนที่มัดจำจะเอาคือใครๆก็เอาวะเป็นทุกคนทุกคนเอาวะล่ะคือราคาถูกกว่าปกติประมาณแสนกว่าบาทแสนกว่าบาทสองแสนอ่ะคุณซื้อเข้ามาคุณขายที่กรุงเทพได้เลยอ่ะแสนหนึ่งพอดีอ่าผมก็เลยถามว่าเออเข้าใจนะของจะมาถึงกี่วันน่ะสามสี่วันครับหลังมัดจำโอเมก้าก็มีนะแต่ไม่รู้ว่าจะใช่แบบที่พี่ชอบหรือเปล่า ครับถ้าซื้อได้จริงและแท้พี่ซื้อเรื่อยๆผมก็บอกเขาไปอย่างนี้นะคือที่ผมถามว่ามีโอเมก้าไหมเพราะผมรู้ว่าโอเมก้าเนี่ยราคามันถูกกว่า Rolex นะโอเมก้ามันยังอยู่ใน rate ที่แบบหลักหมื่นหลักแสนอะไรเงี้ยหลักหมื่นถึงหนึ่งแสนมัดจำโดนจริงๆก็อาจจะโดน ห้าพัน หมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยณตอนนั้นผมยังเชื่อเขานะเชื่อว่าแบบมีจริงไหมแล้วซื้อขายจริงๆอ่ะเขาก็ส่งรูปมาครับโอเมก้าเนี่ยมีนะมีอยู่ประมาณสามรุ่นนะครับซึ่งมีรุ่นที่ผมชอบด้วยไหม <laughs> มีรุ่นที่ผมต้องการจะซื้อด้วย Speedmaster ตัวแบบ Mission to the Moon อ่ะมันราคาประมาณ หกหมื่น กว่าบาทเนี่ยตัว Reduce อ่ะก็เลยถามไปว่าเรือนนี้เท่าไหร่เขาบอกว่าราคาปกติ เจ็ดพันเก้าร้อย ดอลลาร์แต่ไม่มีกล่องไม่มีใบแต่เขาจะขายให้ผมเนี่ยราคา สี่หมื่น มื่นสามพัน บาท หรือประมาณแสนห้านะครับอ่ะอันนี้แปลกๆแล้วเพราะว่าเฮ้ยมันปกติรุ่นนี้เขาขายกันไม่เท่านี้ไม่ใช่เหรอวะทำไมมันแพงอย่างก็เลยแบบเอ้ยก็เลยข้ามไปก็เลยส่งนี่ไปนะฮะข้อความเสียง
ตอนนี้พี่อยากซื้อหลายเรือนมาก แต่ติดอยู่อย่างเดียวคือพี่ก็เสี่ยงที่จะโดนโกง
อ่ะผมก็พยายามเจรจานะว่าแบบยังไงแบบไม่ต้องมัดจำได้ไหมเดี๋ยวบินไปดูเลยคือส่งของมาบินไปดูแล้วจ่ายเงินสดเลยอ่าเขาก็พยายามบอกว่าไม่มัดจำเขาจะไม่ฝากของมาให้นะครับผมอย่างที่บอกครับให้มัดจำเพราะว่าเผื่อให้มั่นใจอ่ะเขาก็ไล่ยาวพยายามจะให้เรามัดจำอ่ะนี่เขาก็ส่งรูปภาพมานะอ่าโอเมก้าเรือนนี้นะเรือนนี้เป็นเรือนที่ถูกสุดนะครับเขาขายอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน บาทสำหรับผมผมคำนวณนะถ้ามัดจำไป ห้าพัน เนี่ยก็ยังเสี่ยงที่จะโดนโกงน้อยหน่อย ห้าพัน บาทผมยังยอมรับได้วะก็เลยจะลองซื้อที่เรือนถูกๆก่อน ก็เลยบอกเขาว่าเรือนเนี้ยลดค่ามัดจำให้หน่อยเขาก็แบบเอ้ยลดสุดๆแล้วหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนี่ยผมก็ถามว่าพี่สาวทำไมมีนาฬิกาเยอะจังเนี่ยผมก็ถามไปนะครับเขาบอกว่าแกชอบสะสมนาฬิกาครับนู่นนี่นั่นนะครับผมทนไม่ไหวแล้วแม่งคือนาฬิกาก็อยากได้อะคือถ้าได้จริงราคานี้กูแบบเหมือนถูกหวยอะก็เลยโทรไปเลยเสียงก็เป็นคือเป็นเสียงผู้ชายเป็นคนลาวอะสำเนียงจะออกลาวๆหน่อยผมก็ยื่นข้อเสนอไปว่าให้ผมขอวิดีโอคอลคุยกับพี่สาวเขาได้ไหมถ้าพี่สาวน้องสะดวกวิดีโอคอลคุยได้ไหมแล้วแบบขอเห็นสินค้าด้วยแล้วก็ยืนยันด้วยอยากเห็นหน้าด้วยว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่าเขาบอกโอเคเดี๋ยวผมจะติดต่อพี่สาวให้นะครับไม่รู้ว่าเขานอนหรือยังอะไรเงี้ยก็หายไปเลยนะครับหายไปช่วงหนึ่งเขาก็ส่งไอเรือนสีเขียวอะนะตอนต้นที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยเขาส่งมาว่าเนี่ยเรือนนี้ก็ขายไปแล้วนะครับเนี่ยมีคนมารับไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็พิมพ์บอกว่าแกไม่ตอบครับพี่สาวไม่ตอบนะน้องเขาบอกว่าอะไรเลยวะตอนที่คุยโทรศัพท์เขาบอกว่าไอเรือนสีเขียวเนี่ยมีคนมาซื้อไปแล้วนะครับแล้วไม่ใช่ซื้อธรรมดานะมีคนมาขอปิดไปในราคาหกแสน ตั้งขายไว้สองแสนหนึ่งแต่มีคนมาปิดไปหกแสนนั่นมันเป็นไปได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยกูงงเลยอ่ะ <laughs> คือโพสต์ขายสองแสนหนึ่งแต่มีคนมาซื้อไปในราคาหกแสนทำไมอ่ะแล้วทำไมคนซื้อต้องแบบเพิ่มให้เป็นหกแสนอ่ะเพราะว่าหกแสนมันคือราคาซื้อขายเลยนะราคาที่กูซื้อกรุงเทพกูก็ซื้อได้อ่ะทำไมต้องแบบไปปิดน้องเขาในราคาหกแสนอ่ะในเมื่อน้องโพสต์ขายสองแสนหนึ่งทำไมคนซื้อใจดีจังเลยเพิ่มเงินให้ด้วยตั้งสี่แสนผมก็เริ่มแปลกๆแล้วไหมยังไงอ่ะทำไมของมาเร็วกันเพราะว่าไอ้เรือนสีเขียวอ่ะโพสต์วันศุกร์แล้ววันที่ผมคุยอยู่คือวันจันทร์มันเพิ่งผ่านไปสองคืนเองเพิ่งผ่านไปสองวันสองคืนเขาบอกว่าของต้องมาจากเยอรมันใช่ไหมเยอรมันมันต้อง สามสี่ วันเป็นขั้นต่ำอยู่แล้วแต่นี่เพิ่งสองวันมันเริ่มแปลกๆแล้วทุกคนอ่าเริ่มแปลกๆแล้วใช่ไหมครับทีนี้เขาก็เลยเสนอผมมานะครับว่าถ้าพี่จะเอาเนี่ยมัดจำได้นะห้าหมื่นกว่าบาทเนี่ยมัดจำห้าพันหกหรือว่ามัดจำห้าพันก็ได้อ่าเริ่มลดถ้ามัดจำให้แล้วอ่าไอเรือนห้าหมื่นเนี่ยนะผมก็เลยถามว่าแล้วของมายังไงทำไมเร็วจัง สามสี่ วันจากเยอรมันฝากขนส่งครับพี่ Fast Ship อ่าผมก็ไปหาข้อมูลก็มีอยู่จริงนะ Fast Ship อะทางเครื่องบินเนี่ยไม่เกิน สี่ถึงห้า วันถึงผมก็เลยถามเขาว่าเรือนนี้เหรอสีเขียวเนี่ยที่เพิ่งขายไปหกแสนอ่ะเขาก็ตอบกลับมาเลยว่าห้าแสนกว่าบาทครับทั้งทั้งที่ตอนโพสต์อะโพสต์ขาย สองแสนหนึ่ง แต่บอกว่ามีคนมาซื้อ ห้าแสนไหมแล้วมีรูปมาให้ดูด้วยนี่นะครับมีซื้อโอ้โหเงินสดตั้งเป็นปึกๆเลยอะซื้อขายเป็นเงินสดอย่างนี้เลยนะที่ผมนับได้เนี่ยเกือบล้านอะเกือบล้านอะ เพราะปึกหนึ่งอะแบงค์พันมันคือแสนนะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมึงขายห้าแสนกว่าบาทแล้วมึงตั้งเงินปึกไว้หกแสนเจ็ดแสนทำไมอะแปดแสนทำไมอะที่นับได้นี่คือเกือบล้านแล้วอะมันเริ่มมีข้อมูลที่ไม่ตรงกันแล้วนะผมก็เลยพยายามถามไปเพื่อเก็บข้อมูลว่าเขาได้ทำการซื้อขายจริงหรือเปล่าเพราะว่าปกตินาฬิกาหรูๆอย่างเงี้ยผ่านศุลกากรอะเสียภาษีนะครับผมถามน้องเขาไปว่าเวลาส่งมาถึงไทยเนี่ยพี่ต้องเสียค่าภาษีเพิ่มหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ครับพี่ก็จ่ายแค่ค่านาฬิกาแล้วก็จบส่วนเรื่องอื่นผมจัดการเองครับโอ้โห ใจป้ำเกินอะราคาถูกแล้วยังจ่ายภาษีให้อีกโอเคถึงตอนนี้มันเวลาค่อนข้างดึกแล้วผมก็เลยคิดอะไรไม่ออกลองเสี่ยงก็ได้วะผมลองแกล้งๆบอกเขาไปว่าพี่ขอมัดจำ สองพันห้าร้อย ได้ไหมเพราะว่าพี่กลัวโดนบิดแล้วถ้าได้จริงอ่ะพี่จะซื้อเรือนอื่นต่อเลยอันนี้คือผม <coughs> จะลองซื้อเรือนโอเมก้าราคา ห้าหมื่นหกพัน กับเขานะครับในขอมัดจำที่ สองพันห้าร้อย เขาก็เลยตอบมาว่าเรือนนี้ใช่ไหมครับผมตอบว่าใช่ครับเอางี้พี่มัดจำ สามพัน ถ้าเกิดของมาถึงแล้วพี่ไม่มาเอาของค่ามัดจำถือว่าสละสิทธิ์โอเคไหมครับผมก็เลยตอบไปว่าครับเขาก็ส่งเลขที่บัญชีธนาคารมาทันทีไหมจริงๆอ่ะผมมันไม่ต้องการจะมัดจำหรอกผมไม่กล้าที่จะมัดจำต่อให้เป็นเงินแค่ สองพันห้าร้อย ผมก็จะไม่ยอมให้มิจฉาชีพเด็ดขาดผมต้องการเอาเลขบัญชีเขาเพื่อมาตรวจสอบแค่นั้นแหละ ซึ่งผมเอาเลขบัญชีมาตรวจสอบไปปรากฏว่าไม่เจอข้อมูลจาก Blacklist Seller ไม่พบรายงานเกี่ยวกับเลขบัญชีนี้นะแล้วจะบอกว่าหลายๆคนทำไมพี่ไม่เอารูปไปตรวจสอบกันว่ารูปแบบก๊อปปี้เข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นของจริงหรือเปล่าคือผมเอารูปแท้หรือเก๊มีราคาไหมใครสนใจสอบถามได้นะครับภาพไม่ตรงกันไหมก็เลยตีความได้ว่ารูปอ่ะเป็นรูปของเขาจริงๆไม่ได้ก๊อปของใครมาทีนี้ผมก็เลยจะยอมเสี่ยงไหมแต่ผมจะไม่โอนทันทีคือหลักการนี้สำคัญมากนะครับทุกครั้งที่คุณคิดว่าคุณมั่นใจแล้วอะแล้วคุณพร้อมที่จะเสี่ยงให้คุณอย่าเพิ่งโอนทันทีไหมคุณอย่าเพิ่งโอนทันทีคุณลองปล่อยตัวเองไว้หนึ่งวันคุณอย่าไปเสียดายผมก็เลยปล่อยเซอร์ไว้คืนนั้นผมไม่โอนให้ไปทำอย่างอื่นก่อนไปทำอย่างอื่นไปแบบใช้ชีวิตไปนั่งตกผลึกดีๆกันว่าสิ่งที่คุณกำลังเจอมันคุ้มที่จะเสี่ยงไหมแล้วมันอาจจะโกงก็ได้ถ้าเราไปทำอย่างอื่นแล้วเราไปนั่งพิจารณาดีๆอาจจะตกผลึกว่าจริงๆมันโกงไงซึ่งทุกอย่างตอนนี้หนึ่งคือ Facebook ผู้ขายมีตัวตนจริงมี Facebook ที่เคลื่อนไหวจริงๆมีเพื่อนมีอะไรนู่นนี่นั่นมาคอมเมนต์จริงๆนะครับสองคือทุกอย่างมันดูแบบมันดูจริงไปหมดเลยอะเลขบัญชีก็ไม่เคยมีประวัติการโกงรูปภาพก็ไม่ได้ก๊อปมาสามคือมันเป็นการมัดจำที่แบบว่าไม่ได้เยอะมาก สองพันห้าร้อย แต่แม่งได้นาฬิกาที่แบบถูกกว่าตลาดมาเงี้ยก็น่าสนใจสี่คือ story เขาแบบดูสมจริงมากพี่สาวอยู่ต่างประเทศปึ๊บปั๊บปึ๊บนั่นเชื่อใจแล้วตอนนั้นอะเกือบจะโอนแล้วแต่ยังมีกฎเหล็กข้อหนึ่งคือผมจะไม่โอนเด็ดขาดจนกว่าผมจะปล่อยผ่านไปหนึ่งวันให้ผมไปตกผลึกตัวเองกันผมบอกเขาว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่โอนให้นะวันถัดมาครับเวลาบ่ายโมงสามสิบแปดนาทีเขาทักมาแบบหัวร้อนมาเลยนะพี่ไม่เอาแล้วใช่ไหมครับงั้นขอบล็อกนะครับไม่ชอบคนที่พูดแล้วไม่มีสัจจะนี่โอ้โห
กวนตีนขมับแม่ง
คนเราเกิดเป็นคนมันจะมีสัจจะไว้
ไม่มีสัจจะไม่มีในหมู่โจร
เจ็บจี๊ดมีการบอกว่าไม่มีสัจจะด้วยผมก็เลยบอกว่าแป๊บนึงแต่ก่อนโอนอ่ะพี่ขอภาพบัตรประชาชนหน่อยน้องก็ตอบมาว่าเลยเวลาที่ผมฝากแล้วครับพี่นี่ นำบัตรประชาชนไม่ใช่จะให้ใครง่ายๆนะเพราะว่าคนที่ไม่หวังดีกับเราเขาก็ไปหลอกเอาเงินคนอื่นไม่เกี่ยวอ่ะคือถ้าส่งบัตรประชาชนมาในการซื้อขายจะปิดเลขบัตรประชาชนก็ได้หรือจะเขียนแบบลายน้ำคั่นไว้ก็ได้ไม่เกี่ยวนะว่าห้ามส่งบัตรประชาชนให้คนอื่นอ่ะคือคุณเขียนลายน้ำไว้คุณเขียนอะไรไว้ก็ได้อันนี้คือเขาเรียกว่าพอผมไม่โอนเงินเขาหลอกผมไม่ได้เขาผ่านแล้วผมขอบัตรประชาชนก็ตีไปเรื่องอื่นแล้วบอกว่าจะไปหลอกคนอื่นคือผมว่ามีตัวตนไหม Facebook เป็น Facebook จริง YouTube ก็เป็น YouTube จริงคือส่งให้ดูแล้วกูคือคนคนนี้กูจะไปเอาไปหลอกคนอื่นทำไมวะจะเอาบัตรประชาชนของน้องไปหลอกคนอื่นทำไมผมบอกเขาไปว่างั้นฝากพรุ่งนี้ก็ได้ไม่ต้องรีบวันนี้ไม่ใช่ว่ามันจะฝากได้แค่วันนี้คือมีการมาหัวร้อนใส่ผมว่าวันนี้เลยเวลาที่ผมฝากแล้วมึงฝากพรุ่งนี้ก็ได้กูโอนมานี้แล้วมึงฝากพรุ่งนี้ก็ได้ไม่ได้รีบคือมาหัวร้อนใส่อะตอบกลับมาว่าเลขบัญชีก็ส่งให้แล้วครับพี่สามารถแจ้งตำรวจได้ถ้าผมโกหกเลขบัญชีมึงเป็นเลขบัญชีคนไทยไหมแต่มึงเป็นคนลาวจะแจ้งตำรวจยังไงอะคือมึงอยู่ประเทศลาวอะตอนที่โทรไปก็ก็อยู่ประเทศลาวแจ้งตำรวจไปก็ตำรวจก็ไปไปตามถึงประเทศนั้นหรอกผมก็เลยตอบว่าพี่อะจะเอาไปหลอกใครครับพี่จะเอาบัตรประชาชนน้องไปหลอกใครอะทำไมพี่ต้องไปหลอกคนอื่นนะเพื่อชื่อเสียงพี่แบบแม่งมีมูลค่ามหาศาลจะไปหลอกคนอื่นเพื่ออะไรวะถ้าจะเอาบัตรประชาชนคนอื่นไปหลอกบัตรประชาชนคนไทยไปหลอกดีกว่าบัตรประชาชนคนลาวจะมาหลอกทำไมถูกไหมอ่าเขาตอบกลับมาว่าแต่ถ้าพี่ไม่เอาผมก็ขอบล็อก คือจะบล็อกอย่างเดียวเลยนะคือไม่ฟังอะไรเลยบอกว่าส่งพรุ่งนี้ก็ได้ขอบล็อกอย่างเดียวเลยผมตอบมาว่าพี่เอาพี่จะเอาพี่ไม่ได้ไม่เอาพี่เอาแต่ขอมั่นใจก่อนโอนได้ปะอันนี้คือไม่ฟังอะไรนะจังหวะนี้น้องเขาบอกว่าอันนี้ผมไม่รู้ครับเจอมาเยอะเห็นในเน็ตในข่าวก็เยอะครับที่แบบเอาบัตรประชาชนคนอื่นไปหลอกอะไรเงี้ยผมเลยตอบกลับไปตอนนั้นผมก็หัวร้อนเหมือนกันนะคือเขาไม่ฟังอะไรเลยอะผมบอกว่าพี่อะมีเงินนะแล้วพี่ก็เป็นคนมีชื่อเสียงด้วยใจเย็นๆพี่ไม่ใช่แบบไม่ใช่มีเงินแล้วมาปั่นเล่นๆคือจะซื้อกูก็ซื้อได้อะนาฬิกาเป็นแสนอะผมใจเย็นแล้วก็พูดคำไหนคำนั้นครับพี่เองที่ไม่มีสัจจะในการพูดโอ้โหคือจังหวะนั้นมาผมหัวร้อนเลยนะคือมึงอะไรเนี่ยเอาอ้างสัจจะแล้วอ่าพี่เป็นคนมีชื่อเสียงนะครับพี่บอกว่าพรุ่งนี้เช้าจะโอนเงินให้ตอนบ่ายวันพรุ่งนี้พี่ก็ผมก็จะฝากให้แต่พี่ก็เงียบไปถ้าพี่อยากได้พี่ก็หาซื้อกับคนอื่นแล้วกันผมขอบล็อกแล้วครับจบแม่งบล็อกผมไปเลยเว้ยเออผมก็พยายามอธิบายเว้ยผมไม่อยากจะแบบหัวร้อนแล้วไปชวนคนอื่นทะเลาะอ่ะเพราะในใจผมก็ยังห้าสิบห้าสิบว่าน้องเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้โกงอะไรเงี้ยแต่พอเขาบล็อกผมแค่นั้นแหละผมมั่นใจแล้วว่าแม่งโกง ผมก็พิมพ์ไปต่อว่าคุยกันดีๆสิครับของไม่ได้ราคา สองสามร้อยนะถ้าพี่สบายใจที่จะซื้อเมื่อไหร่พี่ซื้อกับน้องเป็นล้านบาทอ่ะคือผมว่ามีเพื่อนที่แบบผมพร้อมที่จะไปอุดหนุนเขาอะเยอะมากนาฬิกาพวกนี้มันคือนาฬิกาที่แบบคนพร้อมซื้อเยอะถ้าเป็นคนรู้จักผมนะคือถ้าน้องก็ดูคลิปนี้อยู่นะผมจะบอกเลยว่ามึงอ่ะดูถูกเกินไปไหมคิดว่ากูไม่มีตังค์ทำเหมือนกับว่ากูไม่มีตังค์จะซื้อแล้วก็มาบล็อกอย่างเงี้ยโจรกระจอกคือแบบแม่งแบบหัวร้อนอ่ะคือทำเหมือนกับว่าเราไม่มีสัจจะเราไม่มีเงินเราไม่มีอะไรไปแล้วแม่งบล็อกเราอย่างเงี้ยไปโกงคนอื่นเขาอะแล้วจะบอกว่ามีหลักฐานแล้วด้วยว่าคนอื่นเขาเป็นผู้เสียหายเยอะมากที่ผมโกรธไม่ใช่อะไรโกรธเพราะว่าคือมาทำตัวแบบอยู่เหนือคนอื่นอะทำให้ผมหัวร้อนไปด้วยทำให้ผมรู้สึกผิดอะคือณตอนนั้นผมรู้สึกผิดนะจริงๆป่ะส่วนหนึ่งรู้สึกผิดว่าทำไมกูไม่รีบโอนมาทำคนอื่นเสียเวลาหรือเปล่าแต่ส่วนหนึ่งก็ทำไมต้องพูดแรงขนาดนี้ด้วยวะอ่ะหลังจากนั้นผมก็ไปสืบข้อมูลทั้งหมดนะครับ คือก่อนหน้าที่เขาจะบล็อกผมนะครับคืนนั้นเนี่ยผมได้ทำการเข้าไปแคปหน้าจอ Facebook ของเขาทั้งหมด Facebook ดูเป็น Facebook คนจริงนะครับเพราะว่ามีการแบบโชว์สลิปโอนเงินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งเป็นชื่อคนลาวจริงนะครับมีสลิปโอนเงินของฝั่งประเทศลาวมีชื่อจริงอยู่ในสลิปตามชื่อ Facebook จริงแต่ชื่อที่เขาให้ผมโอนไปอ่ะบัญชีนั้นอ่ะเป็นคนละชื่อนะเป็นชื่อของคนอื่นไปเลยอาจจะเป็นบัญชีม้านะแล้วก็มีการโพสต์ขายมอเตอร์ไซค์นู่นนี่นั่นมีการโพสต์ขายเนี่ยรถยนต์มีการโชว์เนี่ยมีหน้าจริงนะนะผมขึ้นหน้าเลยนะขึ้นหน้าจริงนะคลิปนี้มึงจะฟ้องฟ้องมาเลยกูยอมโดนฟ้องแต่ขอเจอหน้าทีนึงอ่านะคลิปนี้ผมขอขึ้นรูปจริงนะครับถ้าเขาจะฟ้องร้องฟ้องมาได้เลยเพราะไม่ชอบคนแบบนี้สิ่งที่ผมไม่ชอบคืออะไรเลยวะเขาเปิดหน้าจริงไหมมีหน้าจริงโชว์เลยมีเพื่อนมีอะไรมาคอมเมนต์ใน Facebook ด้วยคือมั่นใจเกินไปในการที่จะโกงคนอื่นอ่ะเหมือนคิดว่าคนไทยเป็นคนโง่นึกออกปะผมไม่ชอบไปการที่แบบเป็นคนต่างประเทศอย่างเงี้ยเป็นคนลาวอ่ะข้อดีของคนลาวที่เขาได้มานะคือเขาอ่านภาษาไทยออกพิมพ์ภาษาไทยเป็นพูดไทยเป็นอันนี้คือข้อดีของคุณที่คุณใช้ทำมาหากินได้นะแต่ไม่ใช่เอามาหลอกคนไทยนะครับตำรวจตามไม่ได้ไงคิดว่าตัวเองอยู่ประเทศลาวตำรวจตามกูไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยผมก็ไปตามดูโพสต์เก่าๆเว้ยจริงๆเขาโพสต์ไปหลายกลุ่มมากเว้ยก็เวลาที่เขาโพสต์เนี่ยก็จะมีคนมาเมนนะครับว่าหลอกใครอีกอะรับนัดเจอที่สอนอหนองคายนะพอคนไปเม้นอย่างเงี้ยเขาก็ตอบกลับว่ามึงหลอหลอกคนขนาดเฟซยังไม่มีตัวตนคือก็จะไปด่ากับคนที่แบบมาเม้นเขาว่าเขาโกงอ่ะเอาเบอร์มาเลยแบบเจอตัวเดี๋ยวหนองคายกลัวราคาคุยทักมาครับอะไรเงี้ยคือมีคนเม้นจำนวนมากนะครับที่เม้นว่าประมาณว่าไม่เชื่อประมาณว่าพี่ไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ
ก็มีคนหนึ่งมาเมนว่าคือเขาโพสต์ขายสองแสนกว่าบาทใช่ไหมมีคนมาเมนว่าเอาไปสี่แสนห้าเลยไอ้น้องคนนี้ก็แบบจัดไปอะไรเงี้ยสนใจครับอ่าผมก็ไปสืบลึกขึ้นไปอีกนะครับจนไปเจอว่าจริงๆแล้วเนี่ยในโพสต์เก่าๆของน้องเขาอะโพสต์ไปทุกกลุ่มของประเทศไทยเลยเว้ยที่เป็นกลุ่มนาฬิกาบางโพสต์เนี่ยคือเอานาฬิกาของปลอมมาเปิดประมูลเว้ยแม้กระทั่งในกลุ่มนาฬิกาก๊อปด้วยนะแล้วดูนาฬิกาที่โพสต์เลย Rolex แม่งเป็น Rolex แบบปลอมแบบเห็นเห็นน่ะ <laughs> ก็คือดูโลโก้ข้างหลังนี่เขียนว่า Rolex แบบปลอมเห็นเห็นน่ะเขาตั้งใจให้คนรู้แหละว่าเป็นของปลอมเพราะว่าเขาไปโพสต์ในนาฬิกาก๊อปเกรดมือหนึ่งอะไรเนี่ยก็โพสต์ราคาแบบถูกๆหลักร้อยอ่ะแล้วก็มีการเอา Rolex Datejust ไปขาย ห้าหมื่นสี่พัน อย่างเงี้ยคือของจริงมันหลักแสนอ่ะแล้วไปโพสต์ในกลุ่มอะไรแล้วปะคนไทยในฝรั่งเศสไม่มีทางโอ้นี่ Patek Philippe อันนี้คือหลักเลยนะอันนี้คือหนักเลยอ่ะ Patek Philippe นี่มันราคาหลักล้านขึ้นมาอยู่แล้วขออนุญาตแอดมินครับแท้หรือเก๊มีราคาไหมใครสนใจสอบถามได้นะครับมึงเอา Patek Philippe มาโพสต์ถามในกลุ่มขายของออนไลน์คนไทยในเยอรมันและยุโรปมาถามว่าแท้หรือเก๊แล้วก็มีราคาไหมใครสนใจเนี่ยแล้วมีการเอา Rolex เรือนปลอมเนี่ยมาขออนุญาตลงศึกษานะครับของแท้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเอาง่ายคือก่อนหน้านี้มีการโพสต์นาฬิกาของเขาจริงๆซึ่งเป็นนาฬิกาปลอมไหมที่ราคาหลักร้อยอะมาโพสต์ขายแบบถูกๆนะเนี่ยเอา Seiko มาโพสต์ขายว่าปล่อยได้เท่าไหร่ครับงานเกรดครับไม่ใช่แท้ขนาด Seiko มึงยังปลอมอ่ะ <laughs> ผมก็เลยทำการเอารูปทั้งหมดเนี้ยไปโพสต์ในกลุ่มนาฬิกานะครับโดยทำการถามว่ามีใครเคยเป็นผู้เสียหายกับคนนี้ไหมผลปรากฏนะครับคนมาเมนเยอะมากว่าไปทั่วเลยพี่ไอเด็กเคี้ยนี่ปากแซบด้วยแอดมินกลุ่มก็มาโพสต์แท็กไอ้น้องคนนี้ไปนะครับไอ้น้องโกงเนี่ยว่าถ้าจริงใจอ่ะมาซื้อขายผ่านแอดมินได้ไหมไอ้นี่ก็มาไม่มาตอบนะมีคนเป็นว่าเคยเห็นนาฬิกาปลอม มาขาย แปดหมื่น คนนี้ไม่น่าเชื่อถือครับอย่าโอนผมนัดดูของ Rolex บอกอยู่ประเทศลาวทำให้ผมรู้เลยว่ามิดแล้วมึงอยู่ประเทศลาวแล้วมึงจะส่งของยังไงแสดงว่าตอนที่ผมมาเห็นโพสต์นี่คือเขาพัฒนาแล้วนะก่อนหน้านั้นคือเอารูปคนอื่นมาเอาของปลอมมาโพสต์ขายแต่โพสต์ที่ผมเห็นเนี่ยมันคือของแท้แน่นอนดูในรูปมันมีรายละเอียดตรงจุดที่ดูแล้วแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วก็เป็นรูปที่ไม่ได้ก๊อปมาด้วยไม่รู้ไปหามาจากไหนก็สรุปนะครับว่าแม่งเป็นโจรที่มีความมั่นใจสูงกล้าที่จะเปิดหน้าคือการที่กล้าที่เปิดหน้าเป็น Facebook จริงอ่ะทำให้ผมว่าเชื่อใจมากๆไปในตอนแรกอ่ะประกอบกับเหตุผลหลายๆอย่างทำให้ผมเกือบจะถูกหลอกแล้วนะแต่โชคดีที่ผมยังมีกฎเหล็กว่าถ้าอะไรที่ผมรู้สึกตังหงิดนิดนึงผมจะไม่โอนทันทีผมจะรอเวลาปล่อยผ่านไปก่อนแล้วดูปฏิกิริยาซึ่งสรุปว่าปฏิกิริยาแม่งเป็นอย่างเงี้ยคือหัวร้อนใส่พอไม่โอนกันให้หัวร้อนใส่เอาจริงว่าถ้าคนเขาซื้อของจริงอ่ะไม่โอนเงินเขาอาจจะทักมาถามว่าพี่จะเอาอยู่ไหมครับอะไรเงี้ยพอดีมีคนอื่นทักมาอะไรเงี้ยเขาต้องตามลูกค้าเดี๋ยวนี้คือพอกูไม่โอนหัวร้อนใส่งั้นบล็อกพี่เลยแล้วกันบล็อกลูกค้าอะไรเงี้ยคือผมมั่นใจว่าไอ้นี่โกงแน่นอนจากหลายๆอย่างแล้วก็มีหลักฐานแล้วครับว่าทุกคนในกลุ่มนาฬิกาเคยเจอมาแล้วไอ้คนนี้ อยากจะบอกน้องนะถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับพี่ให้คนไปสืบแล้วนะว่าน้องคือใครอะไรยังไงรู้ด้วยว่าอยู่วังเวียงบอกว่าอยู่เวียงจันทร์แต่มึงอยู่จุดที่แบบห่างไกลความเจริญอ่ะไม่มีตัวตนอยู่ในกลุ่มพวกคนซื้อขายรถด้วยนะไอ้รูปที่น้องลงอ่ะร้านซื้อขายรถอ่ะมีอยู่จริงถ้าใครติดตามจะรู้ว่าเพื่อนผมอ่ะคือเป็นร้านขายรถที่เวียงจันทร์เว้ยซึ่งเครือข่ายเขามีอยู่แล้วก็อยากจะบอกว่าให้ระวังตัวไว้ด้วยนะครับเป็นห่วงมากเลยระวังผู้เสียหายอะไรเงี้ยคนที่เขาถูกโกงในไทยอ่ะระวังเขาจะไปตามเรียกมาพูดคุยอย่าคิดว่าอยู่ประเทศลาวแล้วมาโกงคนไทยจะลอยนวลนะครับก็ระวังตัวไว้สำหรับผู้ชมนะครับคลิปนี้คือผมบอกเลยว่าผมไม่แปลกใจนะจริงๆคือส่วนตัวถึงแม้ว่าผมจะเชื่อใจมากเลยแต่ทุกครั้งที่ผมจะซื้อขายอะไรผ่าน Facebook อ่ะผมจะตีความมาแล้ว ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วผมจะไม่โอนเงินเด็ดขาดตราบใดที่คุณไม่โอนเงินออกจากบัญชีของคุณคุณจะไม่โดนโกงจำสิ่งนี้ไว้นะครับอย่างเคสผมเนี่ยผมก็ไม่โดนโกงต่อให้อาจจะหัวร้อนบ้างอะไรเงี้ยแต่เงินผมยังอยู่ครบทุกบาททุกสตางค์เรามาย้อนดูนะครับว่าเหตุการณ์นี้มีอะไรที่จะจับผิดได้ง่ายๆบ้าง อย่างแรกเลยนะพอผมมานั่งนึกย้อนดูแล้วอะก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่โอนด้วยแหละหนึ่งคือนาฬิกา Rolex นาฬิกาอะไรพวกเนี้ยเป็นนาฬิกาที่ซื้อง่ายขายคล่องมากมีร้านรับซื้อนาฬิกาอยู่ทั่วโลกสมมติผมมีเรือนนี้แล้วผมร้อนเงินอ่ะผมสามารถเดินเข้าร้านนาฬิกาไปเลยผมได้เงินแน่ๆละสี่แสนไม่มีทางที่จะขายถูก สองแสนกว่าบาทพอเรามานั่งนึกย้อนดูอ่ะเฮ้ยทำไมเขาบอกว่าพี่สาวร้อนเงินใช่ไหมทำไมพี่สาวอยู่เยอรมันพี่สาวไม่เดินเข้าร้านนาฬิกาที่เยอรมันมาอย่างแน่ๆคุณได้ราคาเยอะกว่าที่คุณโพสต์แน่นอนผมมั่นใจอย่างไอเรือนฮักเนี่ยเดอะฮักอ่ะเข้าร้านนาฬิกาได้แน่ๆสี่แสนคุณมาโพสต์ขาย สองแสนหนึ่ง อันนี้คือผิดปกติแล้วทำไมถึงจะต้องแบบส่งนาฬิกามาไทยมาหนองคายเพื่อนัดรับมามัดจงมัดจำอะไรเงี้ยถ้าร้อนเงินจริงคุณเข้าร้านนาฬิกาเดี๋ยวจบแล้วสองคือมันมีโพสต์หนึ่งเว้ยที่คนพยายามพิมพ์ว่าผมให้ราคา สามแสน เลยให้คุณอ่ะเดินทางมาที่กรุงเทพมาขายให้ผมก็ไม่เอาไม่เอาคนก็ถามว่าเอ้ยทำไมไม่เอาอ่ะให้ สามแสน เลยนะกำไรบวกตั้ง เก้าหมื่น นะค่าคอมอ่ะก็ไม่เอาอันนี้เป็นข้อสังเกตที่สองนะครับคือเขาจะพยายามนัดรับไกลๆหน่อยหนองคายอะไรเงี้ยก็ ทำให้แบบรู้สึกว่าต้องเดินทางไกลแล้วต้องรอเวลาอะไรเงี้ยเอาง่ายคือกะจะแบบโอนมาจำเสร็จนั่งนึกภาพแล้วกูแบบแค้นเลยอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคงแบบนั่งอยู่ที่ชนบทประเทศลาวเนี่ยอยู่เถียงนาแล้วก็แบบเฮ้ยกูหลอกคนนี้ได้ สองพันห้าร้อย เอาบล็อกได้เงินมาใช้กินเบียร์ละคือเนี้ยต้องบอกว่าไม่ได้เหยียดนะแต่ผมเหยียดทุกคนที่เป็นมิจฉาชีพไปคือแบบบิดมาได้ สองพันห้าร้อย กูบล็อกกูไม่ซีเรียสอะไรกูอยู่ประเทศลาวกูก็ใครประจานก็ไม่สนใจเพราะว่าไม่มีใครมาตามกูหรอกอะไรเงี้ยระวังให้ดีนะ <laughs> ระวังเจอคนที่เขาเอาจริงอ่ะเจอคนจริงประเทศลาวประเทศไทยไม่ได้อยู่ห่างกันไกลนะครับนั่งเครื่องชั่วโมงเดียวแล้วก็นั่งรถถึงวังเวียงอีกชั่วโมงนึงตามได้เลยนะให้ลองพิจารณาดีๆมองมุมกลับในมุมของคนขายอ่ะทำไมต้องมาขายของแพงในราคาที่ถูกเกินจริงทั้งนั้นที่เขาเอาไปเข้าร้านนาฬิกาเข้าโรงจำนำก็ได้แล้วสี่แสนแต่เขาขาย สองแสนหนึ่ง สองคือเวลาที่ต้องนัดรับไกลๆอ่ะเราต้องวัดจำก่อนนัดรับอย่างเงี้ยคืออย่าซื้อเด็ดขาดครับอันนี้คือแปลกละสามคือเวลาที่แบบผู้ขายแบบพูดจาไม่ดีใส่ผู้ซื้ออย่าไปซื้อแม่งเลยเพราะว่าต่อให้ไม่โกงนะคนขายก็ไม่ควรพูดจาไม่ดีกับคนซื้ออยู่แล้วจะบล็อกก็บล็อกไปไม่ต้องซื้อไม่ต้องขายกันเงินอยู่กับตัวเราสบายใจที่สุดนะครับสุดท้ายครับฝากบอกน้องคนนี้นะคนที่ชื่อโอหรือโอนหรืออะไรเนี่ยพิมพ์ภาษาอังกฤษยังไงเนี่ยฝากไว้นะครับว่าตอนที่ข้ามมาทำงานที่หนองคายอ่ะระวังนะครับระวังตรงด่านเขาจะนี่เอาบอกแค่นั้นแหละเตือนไว้ก่อนเดี๋ยวปิดท้ายไปด้วยหน้าตาของน้องเขานะแล้วก็ story ทั้งหลายเนี่ยผมจะเปิดให้หมดเลยถ้าจะฟ้องก็ฟ้องได้เลยแล้วก็มีปัญหาก็ติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์ติดต่องานด้านล่างไม่ได้นะครับฟ้องมาอยากเจอฟ้องอยากขึ้นศาลอะ